สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารัก วันนี้พี่จอยก็จะมาชวนเพื่อนๆปลูกผักไว้ทานเองอีกแล้วนะคะ พื้นที่ที่เรามีในบ้านนะคะ สามารถที่จะปลูกอะไรได้หลายๆอย่างนะคะ เหมือนกับว่ากระถางเก่าๆนะคะ พวกกระถางพวกนี้นะคะ เมื่อก่อนพี่จอยก็จะปลูกดอกไม้นะคะ ปลูกดอกไม้ปลูกไม้ประดับอะไรพวกนี้นะคะณตอนนี้พี่จอยก็รื้อทิ้งออกไปหมดแล้วนะคะ พี่จอยหันมาปลูกพืชผักสวนครัวดีกว่านะคะ ทานได้มีประโยชน์ด้วยนะคะ ทุกที่ของในบ้านนะคะ แถวนี้พี่จอยปลูกนะคะ พี่จอยก็จะปลูก ผักแพรวนะคะ ผัก แม้กระทั่งกระเช้าต่างๆนะคะ กระเช้าของขวัญนะ พี่จอยก็จะมาปลูก หว่านผักลงไปนะคะ จะเป็นสะระแหน่หรือว่าผักแพรวนะคะ หลายๆอย่างโหระพานะคะ ผัก พื้นบ้านที่เรา เอาไว้รับประทานกับลาบกับแกงกับอะไรต่างๆที่เราชอบนะคะ เอามาแหนมได้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญปลอดสารพิษนะคะ ปลูกเถอะค่ะเพื่อนๆที่น่ารักเราได้ดินนะคะ ซื้อดินที่เขาขายนะคะ เอามาผสมกับมูลสัตว์นะคะ แล้วก็เอามา ใส่กระถางหรือว่าพื้นที่ที่ว่างนะคะ แล้วก็ เราสามารถที่จะ ปลูกหรือว่าหว่านเมล็ดต่างๆได้นะคะ อยู่ที่เราให้น้ำสม่ำเสมอนะคะ รดน้ำให้ความชุ่มชื้นนะคะ ก็จะได้กินนะคะ เหมือนกับตอนนี้พี่จอยนะคะ สะระแหน่ก็สวยมากๆเลยนะคะ งามนะคะ เพราะว่าพี่จอยก็ใส่ มูลวัวนะคะ มูลวัว มูล สัตว์ต่างๆนะคะ ทุกพื้นที่ตอนนี้นะคะ มี น้อยมากที่พี่จอยจะปลูกพวกดอกไม้นะคะ พี่จอยก็จะ ปลูกพวก ผักต่างๆที่เรา สามารถเก็บมารับประทานได้แล้วก็ปลอดสารพิษนะคะ ก็โอเคนะคะ ก็จะได้ แนะนำเพื่อนๆนะคะในการที่ปลูกนะคะ อย่างกระถางนี้นะคะ ก็เมื่อก่อนก็จะปลูกดอกไม้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้พี่จอยก็เอาผักลงนะคะ เอาผักลงไปหว่านนะคะ ไม่กี่เม็ดมันก็ขึ้นนะคะ สวยงามมากนะคะ เก็บทานตลอดนะคะ เก็บทานได้ตลอดเวลาพอหมดรุ่นเราก็หว่านใหม่นะคะ แบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากมายเลยนะคะ ผักก็แนะนำเพื่อนๆให้ปลูกนะคะ หันมาปลูกนะคะ หาเวลา ที่เราว่าง ถึงแม้จะไม่ว่างนะ ขอมีความว่างน้อยนิดก็ทำไปเถอะนะคะ ทำไปเถอะนะ อย่างพี่จอยก็เจียดเวลานะคะ วันละนิดวันละหน่อยก็ทำนะคะ บางทีก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะ ก็รดน้ำให้ชุ่มฉ่ำนะคะ ก็ให้ได้แดดบ้างนะคะ แต่ว่า ไม่ถึงกับว่ามีแดดจ้านะคะ มีแดดมีแดดลำไรอะไรประมาณนี้นะคะ ก็สามารถที่จะปลูกพืชผักสวนครัวได้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณ ที่เป็นเพื่อนกันมายาวนานนะคะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งให้พี่จอยด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ โอเคค่ะ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ